ตีบ้านผมนะไอ้สัน <coughs> ดูด้วยดูด้วยดูสปินด้วย200บวกครับ จัดไปครับพี่น้อง เป็นไงฮะ ไอ้สัตว์พวกที่ตีบ้านกูนะเดี๋ยวโดน รอก่อนรอก่อน นี่อ่ะ มึงตาย มึงตาย เจ็ดเค200บวกครับ เงินล้วนๆฮะเงินล้วนๆ นี่มึงโดน ไอ้สัตว์หาเพื่อนก่อน ไอ้นี่อ่ะ ไอ้โอ๊ตมึงตาย เจ้าหญิงมึงเอา เรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะ เกลือครับพี่น้องเกลือมาอีกแล้ว มึงตายมึงตาย บอกแล้วเล่นกับใครไปเล่นไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้น้อง นายเหรอนายจะงัดกับพี่เหรอ เจ้าหญิงมึงตาย ปากเขาให้เรียบร้อย พี่บอกแล้วอย่าเล่นกับพี่ไอ้น้อง โอ้ย โอ้ย เอาให้หัวมันร้อนเลยครับเดี๋ยวให้ดูนะ เกลือครับพี่น้องเกลือเกลือ200บวกฮะสปรินต์ สบายสบาย ขอนมาขอนมา อ้าวหมูมาแล้วครับโด่งกันฮะอย่างนี้ โด่งกันฮะ โอ้เหมือนจะจนนะบ้านหลังนะ อะไรอะไร อะไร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  โอ้ย จัดไปลูกพ่อนี่ เรียบร้อย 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 ไปสร้างบ้านครับสร้างบ้านฮะ เฮ้ยเงินหมด กับ โอ้โลมาทำไมวะ โลหัวแตก ไอโอ๊ต นายขออะไรมาพี่ก็ไม่ให้เด้อ ไป โอ้ยดูเจ้าหญิงมัน ดูหน้ามัน ปากไปอีกดอก เรียบร้อย ขอโทษด้วยน้อง แต่นายอ่ะ แจกระตุกดูดเสือผิดคนแล้ว หมูมา ขุดดิขุดดิขุดดินี่ขุด โอ้ย เรียบร้อย รีบย้ายบ้านหนีมันดีกว่าวะ เดี๋ยวกูตาย จะจบเกมนี้นะครับย้ายบ้านหนีครับผม โอ้โห จังหวะนี้สุ่มรัวๆฮะ เอาอีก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 เอาให้มันหัวร้อน เอาให้มันหัวร้อน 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 คือกูต้องหนีอ่ะ กูอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาเล่นกูแน่ คือกูต้องหนีอ่ะ ต้องย้ายบ้านหนี อยู่ไม่ได้ ไอ้สัตว์มันเล่นกูแน่ หายแล้ว ต้องหนีครับคุณผู้ชมครับ อยู่ไม่ได้ครับ คือมันเล่นผมแน่ฮะ ดู คือมันเล่นกูแน่ ไอ้เย็ดเข้ แค่ไปไหนวะ <laughs> ดูทำตาเลือด เออหมูมาอีกแล้ว หมูมาอีกแล้ว ขุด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  ขุดไปขุดไปขุดไป เรียบร้อย โอ้ยบ้านนี้รวยเว้ย โอ้ย เรียบร้อย เหมือนบ้านมันรวยครับ เฮ้ยเอาตังค์ซ่อนมาเยอะอะไรเงี้ยวะ เออ กูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้ว เออ ของชั่ว ไปแล้วครับผม เรียบร้อย เอาอีกสักหน่อย เอาอีกสักหน่อย โลหัวแตก อ้าวนายเจอแล้วขโมยตังค์อีกแล้วนายโอ๊ตนายโอ๊ต อะไรหัว อะไรแม่งหัวร้อนเฮ้ยไม่เจอ อุ้ย หมดแล้วมั้งไอ้ว่าปืนไอ้สัส เสียใจด้วยไอ้น้อง ก็เกมนี้ผ่านไว้ก่อนนะครับผม